มัก
บักฮูด
มักฮูด
มังโหด
บักฮูด
ต้มชะหัวเจ้าแท้มักชะ
ปลูกแต่แต่ทางคน
ใบมันมีบ่
ต้มใส่น้ำหมวกมีหลาย
เอาในหน่อยๆหัน
อื
มีหลาย
มปลาต้นหน่อไม้เรา
เห็นเห็นเอาไว้กิน
เอาไว้กินมื้อนั้นน่ะข่อยจะน้ำลายแตกนำ
ผมมากิน
กินชม
แพ้
มันจ้ำโอ้ยว่าน้ำลายแตก
แพ้ท้อง
อืมงามๆหน่อไม้อ่อนได้นี่นะ
ลายน้อยได้เกิดอ่ะ
อืมมันกิโลคือบ่แกงให้หลานกิน
เอา
ต้มนี่ต้มใส่น้ำหมวกสะ
เฮ็ดหยัง
ตากแดด
หึ
เด็กตากแดดอันนี้
โอ้สิตากแดด มันสิแห้งอยู่บ่บ่ซัว
ใช่แล้ว
เออโอ้สิตากแดดไว้เออสิตากแดดเราซื้อปลาให้นั่นอันนี้ได้เสียที่ได้กินตัวนี้
อันนี้เห็น
สิอุ
จักเห็นไหนยังไม่จัง
อุกินเท่าเท่าอุกิน
เออ
ตำไข่
อุใช้หม้อไว้ใช้หัวจิงไข่ใช้ใบขี้หูด
อยากอู้ อยากอู้คนละ
อุไว้ใช้หม้อไว้ลูกหลานมาเอากินมันในงามซ้ำน่ะ
อ่ะ
ไม่เอ้ยยังเนาะบาดนี้
นี่เขามาได้คือเปื้อนนี่
เอ้ยนี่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 
เปื้อนลายนี่
เอ้ย
ของโตดลาย
แอะ
ของโตดลาย
เออเออนี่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 ให้ไม่เท่าไปล้างมือกันไป
มากูไปล้างกันไหม มากูไปล้างกันอยู่นี่เด้อ
อืม
นี่เก็บกินขาวหมากไม่เฮานี่
เออไม่เอ้ย
เป็นเห็ดดอก
ถูลูกลูกถูก่อนป้าคืองามเถอะ <laughs> เออเราอู้เอ้าอันนี้เราสิตากแห้งแล้ววะเฮาตากเฮาบ่เฮาบ่แพ้มันออกมันสิแห้งอยู่บ่เนาะ
แห้งอยู่
อืมคันมันแดดแค่อยู่เนาะอืม
มันคึมๆสบายดี
โดยสบายดีให้สบายดีสีใสพี่หรอกสีใสเอ้ยแน่ปีใหม่เด้
จ้าจ้าไหม
ปีใหม่เด้
จ้าจ้าไหม
ได้แล้วปีใหม่บ่เห็นขนมนี่บ่ทุได้ทุก่อนคันอยากขนมนะทุก่อนทุแล้วลูกนบมือเอ้ยจังสั้นล่ะมันยังคือนุ่งเสื้อแขนยาวให้หลานฮ้อนหนาวบ่
หนาวลม
เออบ่เช้านี่สีหนาวๆได้เช้านี่
กวักมูดไว้เตียง
หนาว
อืม
กวักอัน
หนาว
มึงเนี่ย
เตียง
โอ้ยพอดี กระปุก พอดีกระปุก
ป้าจะแต่ว่าเจ้าจะไปลงอมของไม่ตู้เลย
ข่อยอมบ่ได้เมา
ไม่ตู้แล้ววานทมไล่ปิดปิดไม่ตู้เจ้านะเพราะมันเป็นยังเมายา
อะไรใหญ่ป้องนั่นทำอะไร
เจ้าจะปองหม้อให้สเตลแล้วสิลอย
จะได้ว่าอมปุดอยู่
โอ้ยเมื่อยน้องคำหมากผู้เฒ่าเด้ผู้ เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ย โอ้ย
ข่อยบ่เป็นกิน เมายา
เอาใส่หลายมันก็เมา
มันเหม็น มันเหม็น
อันนี้ได้ชัวร์นะ
ข่อยบ่ถือกันกับยา
ของผู้มักเด้ผู้เฒ่าเพิ่นมัก เอ้าคือบ่ไปตากตู้ อยากนมนะมัน ตู้คือบ่ตาก สิตากแค่ใช้นี่
ต่อไป
ตัวเทียงเชี่ย
ยังไม่ได้เห็ดเนี่ยยากนะ
เอออยากลานชาว
มันอยู่กัน ยังเห็ดใหม่อีก
เอื้อยโรงเรียนบ่
เออ
ถ้าได้ยินคือว่าไปหาหน่อไม้เฮ็ดได้ได้กิน
ห้าแล้วบ่ได้หน
ฮะ โอ้ โอ
มาแต่ห้าเล้ย
ปลาชำนี่ชิว่าบ่ได้พุ่น
เออ
เออนี่ละแกงกินง่ายหั่นแม่ตู้
บ่ได้
มากอย่างนี้มาขูด
เออ
บ่หลาย
อืมเลยได้พอดีกิน
ต้ม ต้มใส่น้ำหมวกสระผม
มาเกียงหวานแล้วมังหูด
มัก
มะขูด
มักฮูด
มังหูด
มะขูด
ต้มชะหัวเจ้าเทมักชะ
ปลูกแต่ แต่ทางคน
ใบมันมีบ่
ต้มใส่น้ำหมวกมีหลาย
เอาหน่อยๆหั่น
อื
มีหลาย
ม ปลาต้นหน่อไม้เรา
เห็นเห็นเอาไว้กิน
กินน่ะ
เอาไว้กินมื้อนั้นน่ะข่อยจะน้ำลายแตกน้ำ
ผมบ่กิน
กินชม
แพ้
มันจำโอ้ยว่าน้ำลายแตก
แพ้ท้อง
อืมงามๆหน่อไม้อ่อนได้นี่นะ
ลายน้อยได้เกิดอ่ะ
อืม มันกิโล คือบ่แกงให้หลานกิน
เอา
ต้มนี่ต้มใส่น้ำหมวกสระผม
ผมมอน
อาเมียนอยากได้กระปุกมันยันเขาเอา
หอม
อืมเว้าไปเว้าไป
อืม
ไปเอาหมดอะไร
ทาง
เอาไว้แนว
เพียง
ใบมันหลายบ่ ใบมันน่ะมาไว้ใช้ต้มปูต้มปลา
เอาไปได้ดอกมันอยู่สูงพุ่น
โอ้สูง
ใบมัน แต่ยังน้อยพุ่นปลูกขึ้น
เออเจ้าว่าปู ปลาไปหาแต่เช้าอีหลีหน่อไม้กะ
เอาชุกเขาแล้วก็ไปแล้วล่ะ
ชุกเขา
หาขุดจะรอ
ได้บ่ชิปโตจิรอนะ
ได้แล้วเก็บโต
ได้ เออเจ้าแกงใช้หน่อไม้กินจังแซ่บ ปุดิ
หน่วยใหญ่ๆ
โอ้เราปิดมาหลายหน่วยดิ
ลายน้อยได้ได้ใครมาเลย
อืม เอ้ามาย่างตกละหัน ว้าแต่คือบ่ขี่เขารอด เขายาก ปลากระเป๋าเข่าเราพี่น้องไอ้ประตูคำ มาแต่สีเข่าเราอะ โอ้ผู้เฒ่าสีขาวโอ้โอ้แห้งอะไร เอาขนมให้ปีใหม่กันพี่น้องเอ้ย สีจักชอบ
สอบไป
สีชอบไป โอ้ ประตูคำ โอ้ยของแล้วบาทนี่ โอ้มันยังกระปายบ่น่ะ
เขาไปมึกเกลือไก่ก็
โอ้ โอ้ขาดอีกแล้ว โอ้ยประตูเอ้ยโอ้ รถเราก็อ่านแล้วโอ้ยนั่งดูโพด จนก้นขาด นั่งดูโพดจนก้นขาด น้องไงเนาะสบุญก็อยู่ตั้งเฮือนแม่ตู้นี่แหละนอนเลยหนูหินนะ
การรถกระเป๋าถึกๆเนี่ยนะนึกกำลังกับเรื่องที่ไหนก็ไป
พุ่นปลามาพุ่น เออไป
ไม่
ไอ้ล่ะล่ะ
เอาป่ะ
เยอะละ
ถูกกันถูกกัน
อาทั่ว
บ่เห็นชบใหญ่เอาแล้วกันให้หน่อยไม่ได้เอาได้
เออ
ไม่ยังเนาะ ไปเด้อคนว่า
ไปแล้วไปไปไป
<laughs> ไปบายบายกัน
เออไปพุ่นไปหาป่าพุ่นป่ามาแล้ว พุ่นป่ามาแล้วไป
<laughs>
ไปหาป่า
โอ้ย เบิ่งขี้แกงบ่นี่ตู้เบิ่งของละเบิ่ง กินบ่แกงหน่อไม้นี่
กิน
ว่า
กิน
ชิมกเอา
โอ้ชิมกเอาเออมกก็แซ่บเนาะแกงก็เคยแกงล่ะ <laughs> แกงโอ้ยลูกอีนี่แต๋วน้อย
ให้ปะตานาอัดไหนน้อย
ฮะ
ลูกชอบจนรถนะก็นั่งอยู่คนเดียวต้องงอกเขาเขาก็
ไผ
เออ
เจ้าหันเขาก็ขึ้นรถไปนำลานเลย
เจ้านะ แล้วบอกหยังแต๋ว
ก็ไปตักอยู่
ขอยบ่เข้าใจแล้วบอกหยัง
แต่ไม่มานอนมานานเจีย
แล้วบอกหยังวะ
ป้าสุดเลย
ขอยบ่เข้าใจแล้วว่า
มาได้ถือนมช้ำได้วันนี่ไป
เจ้านะ ไปหยัง
เอาไปนำมาลานหันแล้ว
บ่สบาย
ลงของมานไปใส่ชลม
แล้วแล้วเป็นหยัง
ใครหันแล้ว ก็แม่มันไปยืมเงินนำคอยหันเด้
อืม โอ้เมนมายืมเงินแล้วเจ้ามีให้อยู่บ่
ไปเอารองเท้า
มาที่ใช้
ไปเอารองเท้า
เมนมายืมเงินอยากเอาลูกไปห้องหมอแล้ววะ
อ้าว ไอ้พวกได้ก่อนสิ
อืม อืมเจ้าไปไผสาวเนาะอีหนูหินน่ะ
ถือไป
อ๋อกูยากหลานก็ยังไปนำเนาะ
นมบ่ได้เอาไป
ถือไปว่าซั่น
ถือไป
บ่แม่นผ้า
ไม่หยังอ่ะ
เกลือได้ในหันเกลือ
เกลือเอาเกลือ
โอ้ <laughs> โอ้ยลูกเจ๊เตามาจักเกลือบาทนี่
เออค่ะ อยู่ปุกให้แล้วเอามา
ไปเห็นเมื่อเกลือหันนึกกระปังไงก็
อยู่ปุกให้แล้วเอ้า ปุกปุกไง
อ๋อนี่จีมจะได้เดี๋ยวเงียบ
ก็ เป็นเป็นยังไงหวานหรือส้ม
บ่ได้ชม
เอ้า
มันจะก็
หมากขี้หูดมันเป็นหมากหวานหรือส้ม
จะชุกเลย
มันหมากเกี้ยงหรือหมากขี้หูดอันนี้ หักกึนก็หมากขี้หูดเนาะ อืมเป็นได้แตว
ไปเห็นนักเกลือ
ปาเตอ แตวเฮ็ดแล้ววันนี้
<laughs>
หาเกลือบ่พ่อ
ไม่เห็นเกลือ
กินแล้วก็เฮ็ดจังซี่
ตีแก้มปุ้ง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 
บ่เจ็ดนะบ่แก ใช่โอ้โห
เกี่ยวข้าว
ไผ
บ่เจ็ดทำนั่นน่ะ
โอ้
เอาสิไปกินแกงหน่อไม้น้ำเพื่อนว่ะ
บ่จิ
ยัก เขาก็ตื่นไปโลด
เอื้อยบ่ให้
อืม
บ่ได้อยู่วันเดียว
มา
นอนเฮือนสะพุดพุ่น
ไปคนละบอน
เอื้อยบ่ให้มา
เขาก็ออกหน้าพุ่น
ไปแล้วว่าตู้ ไปเลย ล็อกคักแล้วเฮือนน่ะ ว่าสิลอยเข่าอยู่ ว่าสิลอยงัดอยู่ มีหยังอยู่ห่ะ <laughs> หยอกประตูว่าสิลักงัดอยู่ เอาไว้โรงเรียนบ่
ลงเฮียน
อยู่นี่ได้
อืมสิใช้อยู่นี่บ่
โอ้น้อง
ชมลูก
อ่ะ
มาชมกินรถ
อ่าเด้อ
แต่บ้านนักแกะใหม่โน่
นี่เอาในมากะมา
เมืองในมัน
อ่ะมีแต้วเดินเจ้าไทยกวาง
เอาในมากะ
อืม
มาใน มาใน คือคือในอันนั้นนะ
อ้าวมาเนี่ยกิน
สะพุดน่ะละปั้นน่ะได้เข้าเรา
ได้สิบสี่
ปั่นมานี่บ่
เมื่อวานนี่
บ้านนี่ได้สิบสี่ชอบ
ได้สิบสี่
ดักจิกชอบ
สิบสี่
อืม
อืม
โอ้เขาหน่อยเดียวสี่ห้าให้
อ้าวบ่สิบสี่
อืม อืมได้หลายบ่
ยังนานตัวนั้นอีก
ชมได้ลูก อืม เว้ยมามามา คือบ่เฮ็ดปลาน่ะแม่ตู้เฮ็ดปลาเฮ็ดกินพุ่นก่อนมันสิเน่า จักหน่อยมันสิเน่า อืมแซ่บบ่
ชมมา
แซ่บบ่ แซ่บมันบ่ชมบ่ หึ สิแซ่
แซ่บอร่อย
แซ่บเพิ่นบ่ เลย <laughs> ระวังมันสิเสียกใส่ตาเด้อ
กินน่ะ
อืมแซ่บบ่ไหมไหมได้แซ่บบ่ แซ่บบ่ หึแซ่บบ่ แซ่บบ่ดู แซ่บบ่ดู คือ ละสิอุปลาคือบ่ไปตากปลานั่นเจ้าสิตากใช้ใช้อันนี้ ตู้
ให้มันเข้า
สิตากใช้ใช้ปลาน่ะ
ให้มันเข้าเกลือก่อนจึงแตก
<laughs> ให้มันเข้าเกลือเดี๋ยวเพิ่นเว้าพี่น้องเอ้ยลาวเว้าลบหน้า <laughs> ลาวลาวลุ่มเว้าลบหน้า ลาวสูงเว้าลบหลัง
มันยังสุกแล้วนี่มันหวานหวาน
เออ บัดตัวนั้นน่ะอุเอาคือบ่อุซั่น ผุนอึ
ใบมันอยู่สูงพุ่น
ฮะ
เอาไปได้ อันนี้ก็คนรักกินนี่เลย
อุ้ยเฮ็ดไปช้างลากินแล้วแหละแซ่บแนวของใคร
พุ่นอยู่หน้าพุ่น
อืม เราสิมกเอาเหรอหน่อไม้แล้วอืม
แคบบ่ล่ะ
อาเมียนให้หลานกินลายมือตู้
แคบ แคบอร่อย
เอาไว้เทิงผู้ให้กินลายมือ บัดยามบ่มีผู้มาได้หลานบ่มีกิน เอาเอาเป็นหยัง
เจ็บแอวนี่นะ
แน่ย่างดุหลาย อยู่เฮือนนอนอยู่เฮือนพุ่นย่างดุหลาย้
นานแล ว มาแต่บ้านโคกคุณ
ไปยังบ้านโคก
ไปใช้ลาดลงโฮบา
ไปยังเฒ่าแล้วให้ผู้เขานมพุ่นไป
มันไม่คนลูกเอ้ยเอาไม่ใช่คนนะ
พ่อเขาได้ซะ
พอนะพอก็ พุ่ง อยู่หลักสามสิบห้าพุ่น
ไปยังรักษาจิมา
มันเมื่อเหินแม่มันแล้ว
ปะกัน
ปะกันแล้ว
รวมทั้งเบิดน่ะจักคนคนเฮือนเจ้าน่ะ
สามสี่คนพุ่นเลย
อืม โอ้โอ้
น่ะคน มื้อนี้แล้วไม่ได้ไปหาลงใหม่ วานนี้ไปยาเลยมื้อนี้เมื่อยแล้ว
ไผไปหาหน่อไม้เจ้านะ
เฮ้ยนี่แล้ว
อืม
เอ้ย
เจ้าอยากบ่อันนี้ อยากอยู่บ่ เจ้าอยากอยู่บ่แบบนี้
ยาก
เออเดี๋ยวเฮาสิซื้อให้กินคันอยาก
เอาก็ถือจังเลยบ่ เราไปอยู่
จะกินบ่ปิ้งหมูนี่ ตู้ตู้นั่นเด้
กิน
ตู้
ตู้
เอาว่าเจ้ากะ ปันกันผู้ละอันให้ตู้ป้าเจ้านี่อันนึงเด้อ ให้เราอันนึง แบ่งกัน บัดเจ้าเมื่อเจ้าอย่าลืมเอาเราแล้วตู้เด้อ
ไปลืมแล้วจักแล้วอย่าลืม
อืม ให้เราอันนึง
ไปเมื่อกี้นี่ก็ลงทาง
อืม
เอา
นี่อ่าเด้อ
ไอ้ยายจูก็ก๊อกนางไง
เออ
ก๊อกหนึ่งกลางกี่โลเล่ยังจะดังนะปะ
ไปตากอะไรล่ะวะ จำมือ
เอากูจ้า
กิน
ขับใจลูกเอ้ย
อืมให้กันกิน
ให้ให้ร่ำให้รวยอีก จะบ่ไหม เอา
<laughs>
ตัวนี้ก็นึ่ง
เออ โอ้ตากจะหั่นบ่
อืม
อืม พุ่นขนมคอยเอาให้ไม่ตู้เอาขึ้นเทิงพุ่น
เฮ้ยเสียจ้าเด่นทุจ้า
อืม
จ้าดอยคือน้องตะบันจ้าเป็น
เออ อืม
ว้าว
โอ้ มันมันสิแห้งอยู่บ่แบบนี้
จักนะมัน
อืมแล้วคือบ่
แห้งแล้วชัดกะ อันนี้บ่แห้งแล้วนี่
เกี่ยวแล้วบ่เข้าหน้าเจ้านะไม่ตู้ ตู้เกี่ยวแล้วเข้า
ยังแล้วลูกเอ้ย
เห็ดน้องเด้อเด้อ
เออมันบ่ชุกบ่
เห็ดตีน้องเด้อ
ยังไม่ทันจุกนะ
คือบ่ใส่ข้าวดอ
อันนี้ เขาดอแล้วนั่นเขา
อ้าวนี่มีดนี่มีดนี่ปาดเอา
ดำนำหลัง
เห็ดน้องเด้ออยู่นำกันเด้อ
<laughs> เออว่าซั่น
อ้า อ้าจะน้อยปุ๊ตีมัน
เออผู้เราเฮ็ดตากแห้ง
เนี่ย มันบริตีเจ้าได้มันนั่งอยู่เดียวนั้นเฉยอยู่
อืม
อย่าบ่
อืม ผู้นั่งเฝ้ากิน
ได้กินบ่ลูกหลานเยอะ
อืม บ่ได้กินหลานหลายเนาะ
ๆอืม
จักปีแล้วอายุเจ้านะแม่เฒ่า
โอ้จักแล้วลูกโอ้บ่จัก
อืม กิน
เอ๊ะมานั่งแกเอาเตะมามานั่ง มานั่งบ่
บ้าแล้ว
กินได้แม่เจ้าก็ได้ กินเบิ่งดู
จ้าใหม่ๆไม่ติจ้า
อย่า
อืม
เคยเช่า
เอื้อยกับน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยจ้าเจ้อไป เออ
หมกก็จำ
ให้แม่ตู้นี่อันหนึ่งเด้อไว้เด้อแม่ตู้อันหนึ่ง อืม
แซ่บเลย
แซ่บอีหลี
อืมอร่อย
<laughs> อร่อยว่าซั่น <laughs> อร่อยแปลว่าหยัง
แช่บอร่อยบ่เด้อน่ะ อย่าเฮ็ดของค่อยสิเฮียนี่
แซ่บ
บ่ตีเด้ อย่าเล่นอย่าเล่น
เอ้า
อะไร
หยังบัดนี้ใส่ขี้
ให้ขี้มัน
บับ
อ้าว
อย่าขบ
หยังป้อนข้าวกับซี้นหมูนะ บ่โอ้
เอา อย่าบอกเลย
ย อืม
อ่ะอ่ะเออ
นี่พี่น้องตากบะผู้เฒ่า
เอาฮู
สิเฮ็ดได้ไดบัดนี้สิอุบ่
จักแล้วแล้ว
อุเอา
อุเอาล่ะว่ะ อืม แซ่บบ่ดวงใจ แซ่บ
ไอ้ดาวนะกง
อืมเอื้อยกับน้องเลยพี่น้องเอ้ยแม่ตู้เป็น
ไอ้ไอ้ไอ้ ดาวนี่
น้องเราแม่ตู้ ผู้นี้อันเป็นเอื้อย อืม เอื้อยน้องผู้ปลาก็บ่ต้องนั่นหัวเด็บมือคิดเลย <laughs> เป็นหยังใหม่เดี๋ยวนี้
อยากนอน
อยากนอนโอ้ยท้องใสเอ้ย เมื่อวานนี่ นอนนอนรับตาเอากินขวดเปล่าก็ได้บ่น่ะ
อยากนอน
อืมอยากนอนไม่ตัว สิอุ
โอ้ยจะพบกับประจักษ์
บ่คมดอกใส่ขี้เลย อืม มันบ่คมดอก
จักแล้ว จักพบได้ค่อย
ปลาหยังเจ้าเอิ้น
อยากนอน
หืม
ป้าไปจับ
นอนไหมนี่
มาไผตัวนี้น่ะเบิ่งแหน่หมาน่ะ
มา
เอานี่
กี่แดะพี่น้องผู้เฒ่า
เอา กินนี่
อืม กินนี่ได้หลานอยากนอนยังยัดเข่าใช่ป่า
ยังหน่อยเดียวนี่
หลานหลานรับตาไม่เฒ่ายัดเข่าใช่
มาก็ใจหนักนี่มามา มาก็เจาะดาวนี่มา
มันได้หลายเฮ็ดปลาแดงมันก็บ่พอเฮ็ดนี่แหละมันบ่หลาย อืม
เอ็มใช่ป่ะ ว่าน่ะ
มันไปจากอีบหรอก
อีฉันอยากนอนผลรับตาเลย
เอ็มแล้วป่ะ
ใช้หน่อไม้นะปอกแล้วบ่
ไว้ไปหาคนจะลอยเชียว
ฮะ
ไปแล้ว
นั่นเด้ลงมาอีกเลย
ไปแล้ว
เออเว้าไปคนละทาง
อืม
ผู้หนึ่งถามหาหน่อไม้ผู้หนึ่งตอบไว <laughs>
ลงมาหันปอกเลยบ่
แล้วชิมกกินล่ะอืม
บางโร
ปอกลงมาไหมปอกอยู่บ่
ยัง
อืม
ให้นอนก่อน
ให้หลานนอนก่อนล่ะ
ท่านบ่นอนบ่เป็นเฮ็ด
มันยากติ
มันอยากปอกนำกัน
มันอยากช่วยบ่ มันอยากช่วยเจ้าบ่
<laughs> มันอยากเฮ็ดนำกัน ดังไผกะจุไผกะมันก็จุคือกัน พร้อมกันจุ
<laughs> มันช่วย
ให้มันนอน จึงเฮ็ด
มันช่วยไม่ตู้เด้ บาดมันเกี่ยวเข่าอีกแล้วเจ้ามันเจ้าเกี่ยวเข่ามันสิเกี่ยวน้ำ
<laughs> มันเกี่ยวเขานั้นมันสิลงเกี่ยว
<laughs> บ่ญาติเกี่ยวไม่ตู้เกี่ยวบาดมือแล้วเนาะ
เฮาลุกมาแต่เช้าตื่นมานึ่งเขามันก็ลุกนำคือกันเฮาจุไผมันก็จุนำคือกัน
เอาไว้ชุงๆเด้อกับไผนะมันจูดเฮือนเด้
เป็น เป็นเฮ็ด
ไม่ตู้
ให้มัน
เอาไว้ชุงๆกับไผนะมันเคยเห็นขีดมันขีดจูดเฮือน
ให้มันนอนก่อนจึงเฮ็ดเป็น
อืม ยังเอาน้ำเปล่าบ่ให้กินนะ อืมเอาน้ำเปล่าให้กิน
มันก็คันจุไผแล้วก็เอามานึ่งแล้วใส่ใน อันนั้นหั่น
อืม
ในไผหั่น แล้วเอาโหดมาเชอะเขาแล้ว <laughs> มันเป็นนี่นี่นี่
อืมมันเป็นแค่ต้องมันเป็น
เฮาไว้เฮ็ดก็มันให้ให้มันเฮ็ดเสีย
อืม
มันได้เพียง
อืม ให้มันเฮ็ดเจ้ะล่ะว่ะ
ขนลุก
ใช้ป่านะตากใช้ไปตู้
ตักผู้
นอนอยู่
ตู้ ตากใช้ป่ามันมาแก้ไปแล้วบ่
อันนี้
ตากพุ่น
คือบ่ตากลังห้องน้ำพู บ่ถึงติ
บ่ทั้งรัก
บัดเจ้าพะทูดีเนาะตู้เนาะ ไม่ตู้
นอนนอน
ไม่ตู้น้องพะทูรักไม่ตู้ผู้นี้พะทูดี เอ้ยกับน้องเรา
อะไร
คือบ่อัดติบข้าวนี่ยากินคือบ่อัด
เจอจะบ้าเรา ยาแล้วบ้าเขาหั่น
ยาแล้ว ไม่ตู้กินเลิศลานยาแล้ว อืม
มันเดี๋ยว
สี่แล้วพี่น้องเอ้ยผู้เฒ่า
บ่เดี๋ยวไปเอา
ได้นะ
เออผู้เอื้อยก็อยู่กับลูกกับหลานล่ะวะ กินข้าวกินน้ำสิแหละเอ้ย
เดี๋ยวมาเตะจ่าตันเมื่อ
ผู้เฒ่าอายุเยินเยินเนาะแม่สะบุญนี่ คันละนั่นก็สิประมาณแม่ตู้นี่แหละแม่ตู้เฒ่าหัว ผมขาวแล้วนี่ แม่สะบุญก็ได้เนาะแต่ว่าแม่สะบุญอายุแปดสิบสองเพิ่นเสียนะ ผมเพิ่นยังบ่ได้งอกพอเส้นเด้อพี่น้องเอ้ยอืมอ่ะจั่งใดสำหรับคลิปนี้ทางสบุญก็สิขอตัวอำลาพาจากไปก่อนพี่น้องเอ้ยจั่งใดก็พ้อกันในคลิปหน้าพู้นแหละสำหรับคลิปนี้ก็สิอำลาไปแล้วเนาะทางแม่ตู้ก็ได้เดี๋ยวจั่งพ้อกันในคลิปหน้าเด้อแม่ตู้เด้อสบายดีเด้อสองเฒ่าเด้
ไปดีลูกเอ้ย
อ ตู้ไปก่อนเด้อสบายดีเด้อ